ไม่มีความจำเป็นสำหรับความผิดพลาดครั้งที่สาม เมื่อไม่นานมานี้ครูของผมบอกว่าฉันมีสามีสามคนทั้งสามคนเป็นคนเอื่อยเฉื่อยและต้องพึ่งพาฉันในทุกเรื่องแม้แต่เรื่องเล็กๆทำไมฉันถึงดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามา ผมถามเธอว่ารู้มาก่อนหรือเปล่าว่าสามีของเธอมีคุณสมบัติเช่นนั้นเธอตอบผมว่าไม่รู้ถ้ารู้ฉันคงไม่แต่งงานกับเขา ชัดเจนว่าเธอไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากความผิดพลาดของเธอปัญหาทั้งหมดอยู่ที่การกำหนดคุณลักษณะของคู่ของเธอเธอเป็นคนแกร่งน่าเกรงขามเป็นผู้นำดังนั้นเธอจึงต้องการคนที่พร้อมจะยอมทุกอย่างเพื่อที่เธอจะได้เล่นบทบาทผู้นำโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวและจิตใต้สำนึกก็ดึงดูดคนที่มีคุณสมบัติที่เธอต้องการให้ตลอดเธอต้องเรียนรู้ที่จะหยุดวงจรนี้ด้วยการใช้คำอธิษฐานที่ถูกต้อง วิธีที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำลายวงจรความผิดพลาดในความสัมพันธ์ครูของผมได้เรียนรู้ความจริงอันเรียบง่ายเมื่อคุณเชื่อว่าคุณสามารถมีคู่ชีวิตในอุดมคติได้สิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง ต่อไปนี้คือคำอธิษฐานที่เธอใช้ทำลายวงจรความผิดพลาดในความสัมพันธ์และดึงดูดคู่ชีวิตในอุดมคติของเธอฉันกำลังสร้างผู้ชายที่ฉันปรารถนาขึ้นในจิตผู้ชายที่ฉันดึงดูดเป็นคนที่แข็งแกร่งทรงพลังน่ารักเป็นสุภาพบุรุษประสบความสำเร็จซื่อสัตย์และจริงใจเขามีความสุขและความรักร่วมกับฉันฉันรักที่จะติดตามเขาไปในทุกๆที่ที่เขานำฉันรู้ว่าเขาต้องการฉันและฉันก็ต้องการเขาฉันซื่อสัตย์อ่อนน้อมน่ารักและมีเมตตาฉันมีของขวัญสุดพิเศษเตรียมไว้ให้เขาสิ่งนั้นคือความปรารถนาที่ดีหัวใจที่สดใสและร่างกายที่แข็งแรง เขาเองก็มีของขวัญแบบเดียวกันมามอบให้ฉันเพราะฉันให้ฉันจึงได้รับจิตของฉันรู้ว่าชายคนนี้อยู่ที่ไหนและกำลังนำพาเราสองคนให้มาพบกันวินาทีที่เราพบกันเราจะรู้ทันทีว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ฉันส่งคำร้องขอนี้ไปยังจิตใต้สำนึกที่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้คำขอนี้กลายเป็นจริงฉันขอบคุณสำหรับคำตอบที่สมบูรณ์แบบ เธออธิษฐานเช่นนี้ก่อนเข้านอนและหลังตื่นนอนด้วยความรู้สึกที่รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดคือความจริง คำอธิษฐานได้รับการตอบรับหลายเดือนผ่านไปเธอได้พบกับผู้คนมากมายแต่ยังไม่เจอคนที่ใช่ตอนที่เธอเริ่มสงสัยกังวลสับสนและหงุดหงิดเธอจะเตือนตัวเองว่าจิตใต้สำนึกกำลังทำให้คำขอของเธอเป็นจริงและไม่มีอะไรต้องกังวล หลังจากนั้นไม่นานเธอไปทำงานเป็นประชาสัมพันธ์ในคลินิกแห่งหนึ่งเธอบอกผมว่าวินาทีที่เธอได้พบกับหมอเจ้าของคลินิกเธอรู้เลยว่าเขาคือคนที่เธออธิษฐานถึงและเขาเองก็รู้เช่นกันเพราะเขาขอเธอแต่งงานในสัปดาห์แรกที่รู้จักกันเลยชีวิตคู่ของพวกเขามีแต่ความสุขเขาเป็นทุกอย่างที่เธอร้องขอ อย่าหย่าไปซะจะดีไหม การหย่าร้างเป็นปัญหาเฉพาะบุคคล ไม่สามารถใช้ความเข้าใจทั่วไปตัดสินได้ จริงอยู่ที่บางกรณีการแต่งงานนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้น และในบางกรณีการหย่าร้างไม่ใช่ทางออก เช่นเดียวกับที่การแต่งงานไม่ใช่การแก้ปัญหาสำหรับคนขี้เหงา การหย่าร้างอาจเป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคนหนึ่ง และเป็นคำตอบที่ผิดสำหรับอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงที่หย่าร้างอาจเป็นคนที่อ่อนน้อมและจริงใจมากกว่าคนที่ไม่หย่าแต่กำลังใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงอยู่ ผมเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสามีขี้ยาที่วันๆไม่ทำอะไรเลย นอกจากกินเหล้าเมายาซ้อมภรรยาและเข้าออกจากคุกเป็นว่าเล่น เธออยากจะเลิกกับเขาแต่มีคนบอกว่าการหย่าร้างเป็นเรื่องที่ผิด ผมอธิบายว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของหัวใจ มันต้องมีความรักจากทั้งสองฝ่าย หลังฟังคำอธิบายของผม เธอรู้ว่าต้องทำอะไร เธอรู้ว่าไม่มีกฎข้อไหนสั่งให้เธอต้องใช้ชีวิตเหมือนตกนรก เพียงเพราะมีคนมาบอกว่าฉันประกาศให้คุณเป็นสามีและภรรยากัน ถ้าคุณสงสัยว่าต้องทำอะไร ให้ถามหาคำแนะนำ จงรู้ว่ามีคำตอบให้คุณเสมอ และคุณจะได้รับมัน ทำตามคำแนะนำของจิตวิญญาณที่คอยคุยกับคุณในความสงบนิ่ง ล่องลอยสู่วิถีของการหย่าร้าง เมื่อไม่นานมานี้สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังจะเลิกกันหลังแต่งงานได้ไม่กี่เดือน หลังจากคุยกันผมพบว่าฝ่ายชายมีความกลัวว่าฝ่ายหญิงจะจากไปตลอดเวลา เขาคาดหวังคำปฏิเสธและเชื่อว่าเธอมีคนอื่น ความคิดเหล่านี้หลอกหลอนและครอบงำจิตใจของเขา ทัศนคติของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความแตกแยก ฝ่ายหญิงรู้สึกเข้าไม่ถึงเขา เพราะรอบตัวเขาเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสูญเสียและแตกแยก ท้ายที่สุดฝ่ายหญิงออกจากบ้านไปและขอหย่า ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวและเชื่อว่าเธอจะทำ การหย่าร้างเริ่มต้นครั้งแรกในจิต คู่ที่กล่าวมาแล้วเต็มไปด้วยความกลัว ความเกลียดชัง ความสงสัยและความโกรธ ทัศนคติเหล่านี้บ่อนทำลายตัวตนของคนที่เกี่ยวข้อง หลังจากที่คุยกับผม พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความเกลียดทำให้แตกแยก และความรักทำให้กลมเกลียว พวกเขาเริ่มเห็นว่าที่ผ่านมาพวกเขาทำร้ายตัวเองอย่างไร พวกเขาใช้จิตในทางที่ผิดมาตลอด ซึ่งผลคือความทุกข์และความวุ่นวาย ตอนนี้พวกเขากลับไปอยู่ด้วยกันตามคำแนะนำของผมแล้ว และกำลังทดลองรักษาชีวิตคู่ด้วยการอธิษฐานจิตอยู่ พวกเขาเริ่มแผ่ความรักความสงบและความปรารถนาดีให้กันและกัน และชีวิตคู่ของพวกเขาก็งดงามขึ้นทุกวัน ภรรยาขี้บ่น บ่อยครั้งที่ภรรยาบ่นเพราะไม่ได้รับความสนใจมากพอ หลายต่อหลายครั้งการบ่นคือสัญญาณที่บอกว่าเธอต้องการความรักและการเอาใจใส่ สนใจภรรยาของคุณและแสดงให้เธอเห็นว่าคุณใส่ใจชื่นชมและให้คุณค่าข้อดีของเธอ ยังมีผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งที่บ่นแค่เพราะต้องการให้ฝ่ายชายยอมเป็นเบี้ยล่าง ไม่มีวิธีไหนกำจัดผู้ชายออกไปจากชีวิตได้เร็วเท่าวิธีนี้อีกแล้ว ทั้งสามีและภรรยาต้องเลิกทำตัวเป็นอีแร้งคอยจิกคอยแซะความผิดหยุมหยิมหรือข้อเสียในตัวอีกฝ่าย โฟกัสไปที่คำชื่นชมและคุณสมบัติที่ดีของอีกฝ่าย สามีอารมณ์บูดหน้าเป็นตูด ถ้าฝ่ายชายเริ่มอารมณ์บูดหรือหงุดหงิดภรรยาเพราะสิ่งที่เธอพูดหรือทำในทางจิตวิทยาแล้วเขากำลังนอกใจภรรยาของตัวเองอยู่เมื่อใดก็ตามที่ฝ่ายชายไม่พอใจกับภรรยาของเขาและเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายต่อเธอเขากำลังทำตัวไม่ซื่อสัตย์ เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อคำปฏิญาณของเขาที่บอกว่าจะรักดูแลทนุถนอมและให้เกียรติภรรยาทุกวันไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เมื่อใดก็ตามที่ฝ่ายชายเริ่มอารมณ์บูดเขาสามารถเปลี่ยนได้ทันทีด้วยการชื่นชมภรรยาของเขาและท้ายที่สุดเขาจะพบกับความสุข ความผิดพลาดครั้งใหญ่ ความผิดพลาดครั้งใหญ่คือการเอาปัญหาชีวิตคู่ไปปรึกษากับเพื่อนบ้านหรือญาติยกตัวอย่างเช่นฝ่ายหญิงไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าจอห์นไม่เคยให้เงินเลยไม่เคยให้เกียรติแม่ของฉันด้วยวันๆดื่มแต่เหล้าและไม่เคยพูดอะไรดีๆกับฉันเลยสิ่งที่ภรรยาทำคือลดทอนคุณค่าของสามีลงในสายตาของเพื่อนบ้านและญาติสามีของเธอจะไม่ใช่สามีในอุดมคติในสายตาของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ห้ามเป็นอันขาดห้ามเอาปัญหาชีวิตคู่ไปเล่าให้ใครฟังเว้นแต่ว่าคนคนนั้นเป็นที่ปรึกษาที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้ว ทำไมต้องให้คนอื่นคิดลบกับชีวิตแต่งงานของคุณล่ะที่สำคัญยิ่งคุณพูดไม่ดีกับคู่ของคุณคุณเองก็กำลังสร้างคุณสมบัติเช่นนั้นในตัวใครเป็นคนคิดและรู้สึกคุณไงเพราะสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกคือสิ่งที่คุณเป็น เพื่อนบ้านและญาติมักจะให้คำแนะนำที่ผิดเสมอเพราะมันเป็นคำแนะนำที่ลำเอียงและเต็มไปด้วยอคติจากการฟังความข้างเดียวที่ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดจำไว้ว่าไม่มีมนุษย์คนไหนอยู่ด้วยกันแล้วไม่กระทบกระทั่งกันเก็บปัญหาไว้กับตัวเองหักห้ามใจไม่ให้วิจารณ์และต่อว่าคู่ของคุณ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงภรรยาของคุณสามีไม่ควรพยายามเปลี่ยนภรรยาให้กลายเป็นตัวเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเธอให้ผิดไปจากตัวตนที่แท้จริงเป็นการกระทำที่โง่เง่าและบ่อยครั้งที่จบด้วยการหย่าร้างการกระทำเช่นนี้จะทำร้ายความมั่นใจและความภูมิใจของเธอซึ่งจะก่อให้เกิดการต่อต้านที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่เป็นภัยต่อชีวิตคู่ในที่สุด การปรับตัวเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ถ้าคุณมองเข้าไปภายในจิตและพยายามทำความเข้าใจบุคลิกลักษณะและอุปนิสัยของตัวเองคุณจะพบข้อบกพร่องมากมายที่สามารถทำให้คุณยุ่งไปตลอดชีวิต ถ้าคุณบอกว่าฉันจะเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่ฉันต้องการคุณกำลังถามหาปัญหาและการหย่าร้างคุณกำลังเรียกร้องขอความทุกข์ระทมคุณต้องรู้ว่าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้นอกจากตัวคุณเอง